ขับรถออกจากห้างย่านบางใหญ่นะคุณผู้ชมครับแล้วก็คือทางที่กลับบ้านวันนั้นเนี่ยเขาเลือกใช้ทางด่วน น่าจะชื่อว่า เอ็ม แปดสิบเอ็ด นะระหว่างนั้นน่ะที่กำลังจะเข้าโค้งอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับว่าเขาไปเจออะไรครับ
ปิดไฟในรถอะ <laughs> โอ้ยโอ้โห โอ้ไอ้ มอไซค์สวนเลนเธอ
ยังไงเนี่ย
เกือบแล้ว
มาได้ยังไงเนี่ยมอเตอร์ไซค์คันนี้ สวนเลนมานะครับแล้วมาเลนขวาด้วยสิ
เขาลืมปิดไฟในรถอะ
ถ้าเขามาเร็วๆหรือว่าเขา
โอ้ยโอ้โห
หักหลบไม่ทันนะคุณผู้ชมครับไม่เหลือแน่นอนมอเตอร์ไซค์คันนี้คือปกติเราเคยเห็นนะไอ้พวกมอเตอร์ไซค์ย้อนศรขึ้นสะพาน
โอ้ ไอ้ มอไซค์สวนเลนเธอ เกือบแล้ว
บางทีอ่ะมันจะอยู่แบบ ด้านซ้ายของเราเราก็ยังพอหลบได้ทันแต่อย่างเงี้ยถ้ารถเร็วเนี่ยหลบไม่ทันจริงๆนะครับ
เขาลืมปิดไฟในรถอะ โอ้ยโอ้โห โอ้
นี่คือกล้องหน้ารถของ
ไอ้ มอไซค์สวนเลนเธอ
รถคันนี้ครับบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่
เกือบแล้ว
น้องผู้หญิงคนหนึ่งขับรถขึ้นทางด่วน เอ็ม แปดสิบเอ็ด บางใหญ่กาญจนบุรีครับ
เขาลืมปิดไฟในรถอะ
แล้วไปเจอมอเตอร์ไซค์คันนี้ขี่ย้อนศรมาคือระหว่างทางเนี่ยเหมือนเขาก็นั่งมากับ
โอ้ยโอ้โห โอ้ ไอ้
เพื่อนด้วย
มอไซค์สวนเลนเธอ
แล้วก็เหมือนคุยกันเรื่องโอ้ต่างๆนานาเมาส์กันอ่ะผู้หญิงเมาส์กัน
เกือบแล้ว
แล้วมาเห็นตรงนี้อยู่ข้างหน้าเขาอุทานออกมาเลยคุณผู้ชมครับ
เขาลืมปิดไฟในรถอะ
โอ้โห บีบแตรเตือนไปแล้วนะแต่มันก็ยังไม่หลบนี่คือกลางดึกของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา เมื่อวานนี้ครับ
โอ้ยโอ้โห
ผู้สื่อข่าวช่องแปดของเราเนี่ย
โอ้ ไอ้
ก็เลยไปพูดคุยกับน้องผู้หญิงคนนี้ครับ ที่ขับรถเก๋งแล้วไปเจอมอเตอร์ไซค์ขี่ย้อนศรมาน้องบอกว่าวันนั้น ขับออกมาจากห้างเซ็นทรัลเวสเกตครับกำลังจะกลับบ้าน ซึ่งเส้นทางปกติรถติดก็เลยเลือกใช้ทางด่วน เอ็ม แปดสิบเอ็ด เพื่อจะเข้าซอยบ้านทางลัดครับ ตอนขึ้นทางด่วนเนี่ยมันก็มีป้ายบอกชัดเจนนะว่าขึ้นได้เฉพาะรถสี่ล้อ น้องก็ขับขึ้นไป
มากนะคะ
พอถึงช่วงทางโค้งกำลังจะเลี้ยวคุณผู้ชมครับคล้ายๆเหมือนตรงนั้นน่ะ
ใช่ กำลังชะลอเพื่อที่จะเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเรานึกแบบเข้าใจง่ายก็คือเหมือนเวลาเราขึ้นสะพานกลับรถอ่ะ
เนี่ยแล้วก็ มาจากไหนก็ไม่รู้ ใช่
เออมันเป็นทางเลี้ยวแบบนี้ที่เราจะมองไม่เห็นก่อนถูกปะพอขึ้นไปแล้วปุ๊บเนี่ยดันไปมีมอเตอร์ไซค์ขี่สวนมาครับ
สวนมา มาแต่ไกลเลย ไม่รู้ว่าเขา ใช่มากนะคะ ใช่ กำลังชะลอเพื่อที่จะเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลยหักหลบเกือบจะชนนี่โชคดีที่ไม่ชนเขาให้ครับ
เนี่ยแล้วก็ มาจากไหนก็ไม่รู้สวนมาเลยตอนที่ขึ้นไปทางวันเวย์อ่ะคือเขาก็จะมีป้ายบอกอยู่แหละว่าทางด่วนมันเฉพาะรถสี่ล้ออะไรเงี้ย แต่พอดีเราขับขึ้นไปปุ๊บก็คือดีมันเป็นช่วงทางโค้งก็เลยกำลังจะชะลอตัวเลี้ยวอะค่ะดันเจอมอไซค์เขาสวนมาแต่เขาดันสวนผิดเลนก็ดันไปสวนเลนขวาเราอีกมันก็เลยทำให้แบบหักหลบไปนิดนึงปกติอะเจ้าหน้าที่อะค่ะเขาจะทำทางออกไว้ให้สำหรับคนที่หลงเพราะว่า เอ่อจากที่ฟังมาก็มีคนหลงขึ้นไปเยอะเหมือนกันแล้วทีเนี้ยเจ้าหน้าที่อ่ะเขาจะทำทางลงไว้เพื่อที่จะเลาะเข้าซอยแก้วอินแล้วก็ออกมาได้เหมือนกันแต่บางคนอาจจะไม่รู้ก็เลยย้อนกลับมาเองเนี่ยแหละ
เออน้องก็ยังคิดบวกนะบอกว่าหรือว่าเขาหลงทางมา
เราก็เห็นว่าเฟซเองอ่ะมันเหมือนคนมันดูเยอะอ่ะ ตอนนี้จะสองล้าน
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่ามอเตอร์ไซค์นิสัยเสียก็เยอะ บางคันตั้งใจนะ
เดี๋ยวพี่ส่งให้ในไลน์ก็ได้
เพื่อที่จะขี่ลัดมาอีกฝั่งหนึ่งครับก็ต้องไปตรวจสอบดูว่าหลงทางหรือตั้งใจกันแน่
ก็
ทีนี้ครับ
อยากจะฝากไว้นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
น้องเจ้าของรถเนี่ยก็บอกว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เคยเจอมอเตอร์ไซค์ขี่ย้อนศรขึ้นสะพานแบบนี้มาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากให้ระวังกันนิดนึงน้องบอกว่าวันนั้นเนี่ยยังโชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือขับมาไม่เร็วมาก ถ้าขับมาเร็วนะและเบรกไม่ทันอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะคือบางคนบอกว่าเห็นแบบนี้เก็บไปเลยไม่ได้ดิไม่ได้ดิเดี๋ยวเรามีความผิดด้วยนะคือถ้าเราไปชนเขาแล้วเขาตายขึ้นมาเนี่ยยิ่งซวยเลยนะก็คือทางที่เลี่ยงได้ก็เลี่ยงเพียงแต่ว่าใครเจอแบบนี้ก็ต้องตกใจเป็นธรรมดาอยู่แล้วก็ต้องคุมสติในการเหมือนบังคับพวงมาลัยให้ได้เนาะ
มากใช่ ใช่ กำลังชะลอเพื่อที่จะเข้า
อืม